ทำสปอร์ตใครก็ทำได้ แต่ที่ไหนล่ะ ที่ลูกค้าไว้วางใจเรื่องความน่าเชื่อถือและคุณภาพของงาน สำนักงานกบเอบมิเดียกรุ๊ป โดยทีมงานดีเจคุณภาพดีเจไข่นุ้ยมหาสารคาม เราเป็นผู้นำด้านการผลิตสื่อ รับผลิตสื่อทั้งภาพและเสียงวิดีโอครบวงจร รับทำสปอตโฆษณา สปอตวิทยุ สปอตรถแห่ สปอตหาเสียงเลือกตั้ง สปอตในงานพิธีกรรม พิธีการต่างๆ ครบวงจร รับจัดทำวิดีทัศน์นำเสนองาน ทั้งภาพและเสียงการบรรยาย รับทำเทปเชียร์สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ รับจัดทำเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ ทำแอปพลิเคชันวิทยุในราคาที่เป็นกันเอง มีผลงานมากกว่า 500 ชิ้นทั่วประเทศ สำนักงานกบเอบมิเดียกรุ๊ป ไม่ใช่คนเร่ทำสปอตทั่วไป เป็นสำนักงานผลิตสื่อที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สำนักงานกลางทะเบียนพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์กบเอบมิเดียกรุ๊ปรับประกันคุณภาพทุกชิ้นงาน ด้วยทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์มากกว่า 15 ปี สนใจติดต่อโทร 086 218 3354 086 218 3354